น้ำตาลสองนะคะ
คุณครูไหมคะ
อ่า
ใช่เดี๋ยวหก
สอง
อันนี้ พอถึงเวลาหน้างานแล้วมันเปลี่ยนไป
สองครึ่ง อ้าวสองครึ่งนะคะน้ำตาลสองครึ่งนะคะ อ้าว
นะคะ
สองครึ่งเหรอ
ซอส
มือสั่น
ไม่ต้องสั่น
ซอสมะเขือเทศเท่าไหร่
สามสาม
สามสั่นเลย
ไม่
ผมหก
ซีอิ๊วดำ
อันนี้อะไรอ่ะ
ช้อน
ซีอิ๊วดำเท่าไหร่
ช้อนหนึ่งพอไหมเราวนๆหน่อยสิเอาไปสอง อ้าวสอง
สองช้อนโต๊ะค่ะ
ซีอิ๊วขาวสอง ซีอิ๊วขาวสองนะคะ
ช้อนหมดแล้วขอช้อนหน่อย
ช้อนโต๊ะมาทำซีอิ๊วขาว
ไม่ต้องใช้เกลือเลยจ้ะ
ซอสเปรี้ยวสอง
เปรี้ยวสอง
ซอสเปรี้ยวสอง
ไหนไม่มี
เอาละ
น้ำมันเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันน้ำมันที่หลังนะคือน้ำมันนี่ใช้ที่หลัง
ไหนที่มาเพิ่มคือเท่านี้
อันนี้มันจะออกมาสีสวยมาก อันนั้นคุณไม่ต้องเทแล้วล่ะเทเหรออ๋อได้
กิโลครึ่งนะคะ
น้ำสับปะรด
เป็นกิโล